เลยอ่ะ
ประเด็นคือหมดแล้วนะ
แล้วพอ
เอามาให้กิน
แล้วเธอกินแต่อันเล็กฉันกินแต่อันใหญ่
อร่อยแล้วอันเล็กเยอะกว่าไง
ฉันกินอันใหญ่
อันใหญ่ไม่อร่อย
ไม่ก็ซื้อรองเท้าให้ใหม่ได้ไง
ไม่ปากฉันแดงขนาดเนี้ย
ซื้อเสื้อมา
ไม่แต่ว่าตอนใส่ชุดเนี้ยใส่ชุดเนี้ยใส่
เราต้องหน้าเล็กหน่อยวะ
ไปมา
ใส่ทั้ง10นะ
ไม่ใส่ชุดเนี้ยสารเนี่ยมันไม่เห็น
ไม่เห็น
หน้าเรียวอ่ะ
เอ๋ไอชุดที่ช่วยเด็กอ่ะมันขึ้นมาจากน้ำ
มันเด็กเลย
ไม่เห็นรองเท้าเลย
ไม่เอานะเกลียดเอา10เอา10เอา10
เราถ่ายท้ายไม่มีรองเท้า
ไม่เห็น
โอ้ย
แค่นี้เลย
ช่วยเด็กเขาเหรอ
จริงยังไม่ยังแต่ว่าเออจริงๆ
ตอนช่วยเด็กอะใส่
สวัสดีครับ
ตอนนี้ใส่รองเท้าแตะ
เราจะพักกินข้าวอย่างพี่ตี
โฟกัสแม่งไม่เห็น
รองเท้าแตะสีน้ำตาลนะ
ไปเอามา
ซีนนี้ปะซีนนี้จบแล้วได้พักปะ
อีฟ ซีนนี้จบแล้วได้พักกินข้าวใช่ไหม
ใช่ขอรับ
กินอะไรอ่ะ
มีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นไก่ตุ๋นขอรับ
ฉันเอาไก่ตุ๋น
ผมว่า
ตาพี่เอ๋ไม่เห็นจริง
เพราะหมูตุ๋นไก่ตุ๋น
อะไรอีกล่ะ
ได้เลยครับ
ไม่เห็น
แล้วโจงใส่ไอ้มัดเอวคือไหน
นี่ค่ะพี่
ถูก
ไม่มีการไทย
เลย
เดี๋ยวฝรั่ง
ไม่มันคนละสี
ใกล้เลิกกองหรือยัง
เออมันหิวไม่รู้ว่ามัน
ครึ่งทางไหม
มึงไปถ่ายมืดๆแต่มันไม่
ครึ่งทางครับของวันนี้ของคืนนี้
คิดว่าถ้าไม่ผิดไม่เพี้ยนเลิกตี 4ถูกไหม ถ้าผิดไม่เพี้ยน
ไม่คือเราตั้งไว้ตี 5แต่เรา บินมืออาชีพเราจะเสร็จเร็ว
วันนี้จริงๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเลิกตี 5วันนี้นะแต่ว่า
ไม่เห็นเลย
เราคิดว่าเราจะได้ตี 4นะครับ
ไม่เห็น
นี่เราเสียงดัง
แต่อินน่าจะกลับตี 4
เนี่ยหนูเซ็ตชุด
เพราะเราถ่ายซีนสุดท้ายไปแล้วไง
เนี่ยสีผ้าขาวม้าอะไรเข้าหมดเลย
น่าจะเหลือคุณพี
กับเด็กตกน้ำ
พี่ขีดค่าให้หน่อยดิ
ได้จ้ะ
ให้มันได้กำลังใจหน่อย
ได้จ้ะได้
หมายซื้อให้
แตะไปจริงจริงเรื่องจริง
ระวังเป็นหวัดกันพี่เกดระวัง
อันนี้ชัดเนี่ยอันนี้ชัด
ดูออกเลยนะคะ
คือยังไง
เห็นภาพไกล
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เป็นหน้าฉันหวานขนาดนี้ไม่ในกล้องฉันดู มันดูเทา
เออใช่ใช่นั่นแหละ
ตัวจริงก็เทา
ไม่ตัวจริงเหมือนกันเลยแต่ว่าแค่ปากแดง
กับเอาหรอ
แล้วมันก็ต้องถือถุง
หรือว่าจริงๆฉันเทาเหรอ
ซื้อมาหมายมันต้องมีถุงให้ถือด้วยนะ
ถือ
เออมันได้กำลังใจน้อย
นี่เดินมาส่งเขาก็ถือ
ฮะอันล่าเหรอ
เบี้ยวมาก
เออถูกต้องถูกต้อง
อันนี้คืออันนี้เหรอ
ต่อไป
เห็นชัด
ไม่ใช่ไม่ใช่
เสร็จแล้วค่ะ
แล้วก็มีข่าวลือว่านี้ต่อ
แล้วติซื้อให้คนละถุง
สวมเสื้ออ๋อแล้วก็จะกลายเป็นผม
เปลี่ยน
โอ้โห
ซื้อให้หมายมันต้องถือ
ก็ยังดี
ยังไงเขาก็จะได้เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนน้ำ
ทีเดียวเนาะ
น้ำตาลนะพี่เอ๋ไม่ดำ
ไปค่ะคุณลติ
เขาบ่นหน่อยครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
แล้วตี
ของคุณไป action บูข้างหน้าไม่มีอะไรเลย เอาล็อกเก็ตแม่ผมมาเลยนั่นน่ะ แต่มันไม่มีบทไง
ล็อกเก็ตปลาล็อกเก็ตปลา
ล็อกเก็ตปลา
มันเป็นนี่เป๋าตัง
นั่นแหละ
โอเค
เป๋าตัง
เบอร์11เบอร์11นะ
แล้วอินเตอร์โฟถึงเงินเหรอ
เออโมถึงเงินไง
อ่ะล็อกเก็ตยังไง
คุณเอาเส้นอะไรคะ
ข้าง11ข้าง
เส้นอะไรคะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น
เอาเส้นเล็กน่องไก่
เส้นเล็กน่องไก่
เอาน่องไก่3น่อง ใส่พริกเยอะ
เดี๋ยวพริกไปใส่ก็ได้ลูก
เอาผมขอเส้นเล็กแล้วกัน
เส้นเล็กผสมนะ
ๆทำอะไรเธอถ่ายรูปไม่สวยไม่เอาแต่รูปไม่แต่ง
เดี๋ยวนอกเขาไปขอ
ดูรูปล่าสุดที่ลงฉันสิหน้าบานอะไรดี
ไม่ได้เป็นคนลงค่ะ
เป็นคนถ่ายหรือเปล่า
ทำไมไม่ใส่ให้
เจินค่ะ
พอกกเหรอ
ล่าสุดที่
ถือร่มเหรอ
ไม่แต่ง
เธอก็ถ่ายเองสิถ่ายเองสิ
อุ้ยผมว่าแสงไม่ได้พี่พรเราไปหน้าเซตดีกว่าเดี๋ยวไปถ่ายหน้าเซตกันทำไมอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้สวยมากแสงมันได้ป่ะ
รูปไปลงในเดย์นะ
ไม่รู้กูแชร์แล้วนะรูปนั้น
ปากแดงๆ
ไม่สวยเหรอไม่ใช่คนลง
คนตะเวน
แชร์
ตะเวน
เอาปากลง
ตายละ
ปากมันฉ่ำ
ใส่ด้วยนะใส่เดย์ไปด้วยนะโม่
ยังไม่เข้าเลยเข้านี้ใช่ไหม
เข้าไปแล้วเป็นกู้
แต่กินกล้วยเลยกล้วย
บอกเขาไปสิว่าพี่เพิ่งตกลงว่าพี่จะเริ่ม
มันจะต้อง
จีบอีกแล้วใช่ไหม
ขึ้นมาแล้วยัดเลย5 ลูก
ไม่ใช่หรอ แปลกๆ
กูจะคู่จิ้นจะเป็นคู่จริง
บอกว่าเชิญนักแสดง
ไปได้เลยใช่ไหมจ๊ะ
ไม่ง่ายหาหรอกพี่
โอ๊ย
มันไม่ง่าย
อ๋อยัง
ยัง
ก็พูดอีกแบบ
ไว้สล็อกแค่
ยังใช่ไหม
ใครชอบใครก่อนใช่ไหมครับ บอกไปสิ
บอกเขาว่าอยู่
ดูก็รู้อยู่แล้วปะ
ว่า
ได้หรอ
ว่า
บอกว่าให้ไปหาหน้าเซ็
ให้เขาดูกันเองให้เขาเดาเอง
ผมอาจจะชอบพี่ก่อนก็ได้พี่
จ้าต่อบอจ้า
แบบยืนตรงไหนวะไม่มียืนเลย
ชุดนี้แบบยืนแล้วถ่ายรูป
เห็นปะ
ลุกขึ้นมา
โอ้ยเกิดการถกเถียงนะ จริงๆเราอาจจะไม่ชอบกันเลยก็ได้นะเราจะเกลียดกันก็ได้นะ
อันนี้คือการแสดง
ถูก
ที่อยู่ด้วยกันนี่คือการแสดง
พี่ก๊อฟกระซิบคุยกันสองคนนะ เราทำ 10.1 เสร็จแล้วเราจะเบรกกินก๋วยเตี๋ยวกันไหมจ๊ะ
ไม่บอกแล้ว
ถาม
เอาอันใหญ่เอาอันใหญ่
ไม่พี่หนูกระซิบกับพี่ก๊อฟจ้ะ
ก็พี่อินอันสุดท้ายไปแล้ว
เป็นเรื่องของเด็กอ้วนคุยกัน
มันจะมีอันที่เป็นแบบเม็ดๆเนี่ย
เรื่องของเด็กได้ค่ะ
เขียวถั่วเตา
ก็คือเบรกใช่ไหมอย่างเงี้ย
เบรกใช่ไหม
เบรก
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวซีนก่อนเราให้เบรก
เอ๊ะจุดหนึ่ง
อันนี้ก่อน
จุดหนึ่งก็ไม่มีผมจับจับหรออยากดูเร็ว
เฮ้ยน่าจะไวอ่ะ
อย่ากดดันได้ไหม
ๆผมว่าเพราะว่า
พยายามเดี๋ยวจะพยายามเล่นให้นะแต่กลัว
กุ้งเด็กก็เร็ว
ไม่อ้วนแม่
ชบาแก้ว
ลูกเรายังแบบว่าต้องไงเราต้องสู้ตาย
การกล้วย
ลูกยังอีก
แล้วมันพี่บูชบาแก้วอ่ะ
อยากเป็นการกล้วยชอบดูการกล้วย
พี่ชอบตอนเด็กชอบมาก
พี่อยากเป็นอะไร
ไม่ใช่ของ
จริงๆคนชอบกินกล้วยมากแต่ว่าต้องไม่ใช่กล้วยไข่
ช้างทำไมอ่ะ
เอ้าน่ารักอ่ะ
อยู่กับใครนะ
การกล้วย
ชบาแก้ว
เคยดูใช่
เคยดูมันผมมันดังมาก
ในที่สุดเราก็ได้กลับมาพบกัน
พี่ตี
ด้วย
เอาขนม
รู้เลยนะว่าแบบเกิดอะไรโตยุคไหนอะยุคแบบ
ยุคเก่า
เรียกว่านะอนิเมะไทยเรื่องแรกๆเลยอะ
แต่ต้องบอกเลยนะว่า
ปังปอนปังปอนบ้าง
บางคนไม่ใช่อนิเมะอนิเมะเหรอ
อะไร
ก็อยู่ในพวกขายของเราอ๋อมันมี
รักน่าชม
ที่มันดังมาก
ผมสามเส้นใครเห็นก็ได้เลย
จำเพลงไม่ได้ว่ะ
ปังปอนดังจะตายแล้ว
ดูอยู่
ก็จะมี
ตอนนั้นที่อยู่ในช่อง
กล้วยออกมา
บ้ากันกล้วยก่อนบางปอนไม่ใช่เหรอ
มันเอได้อีก
ปังปอนก่อนก้านกล้วย
บางปอนดังเพราะว่ามันเป็นการ์ตูนมาก่อน
แต่ปังปอนมี The Movie ด้วยครับ
จริงเหรอไม่เคยดู
สนุกใครเคยดูปังปอน The Movie บ้างครับ
โอ้โหดักแก่เนี่ย
แก่จริงอันนั้นอะ
ใช่แก่มาก
การ์ตูนรุ่นวัยเบต้าเบต้าคืออะไรแก่
วัยรุ่นตอนบนวัยรุ่นตอนปลาย
ตอนนี้เราดู
ฝาก
มาทาน
100 กว่าใช่ไหม
ทันเจ้าขุนทองขุนทองก็ทานตอนเช้า
เจ้าขุนทองแกแก่กว่าฉันแน่นอน
เจ้าขุนทองฉันเราทัน
ก็รุ่นเราอ่ะตอนเด็กๆเลยอ่ะ
ทัน
ตอนเด็กแต่ฉันไม่เคยดูนะตื่นมาไม่ทัน
ผมทันดิจิมอน
นี่ก็ทันนี่ก็ทันดิจิมอนโปเกมอนอ่ะมัน basic แล้วโปเกมอนรู้จักปะแล้วมีอะไรอ่ะทามากอจิทามากอต
เขาก็ไม่มีหนัง
ไม่มีหมายถึงว่าที่เป็นนี่ไงพูดถึงแบบของเล่นตอนเด็ก
มาแก้ว
ไม่มีอะไรวะเด็ก
พี่แหลม
เทเลทับบี้ก็ทันนะครับ
ๆเพลงครับพี่ทันหมดเวลาสนุกแล้วสิ
หมดเวลาอันนี้ก็สนุกชินเอ้ยไม่ชินจัง
ร้านพี่แหลมร้านพี่แหลม
ใช่หมอใช่หมอ
เออร้านพี่แหลม
อีคิวซัง
เอออันนี้สนุก EQ ซังติ๊กต๊อก
ตึ๊ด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 
ใช้หมองใช้หมองใช่
ไอชิเจรุ
แฮมทาโร่
ผมทำให้รู้ไม่ทัน
แฮมทาโร่คือที่สุดของความสนุก
ไม่เคยดู
โอ้แฮมทาโร่ดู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 
อ่ะมีหนึ่งมีสองเขาบอกมีหนึ่งมีสองไอ้กล้วยอ่ะ
ทานแต่กล้วยมันน่ากลัว
กล้วยกลัวน่ากลัวไม่น่ากลัว
เจ้าขุนทองก็ทานเอาสองทองปะ
ไม่จ้าเจ้าคุณทองต้องเจ็ด
เขาเจ็บทั้งหมด
ฉันทานเจ้าขุนทองที่มันเป็นมืออะที่มันเป็นตุ๊กตามือ
มันคืออันเดียวกัน
เดียวกันเดียวกัน
เดียวกัน
วิ่งสิวิ่งสิแฮมทาโร่เทเลทับบี้เทเลทับบี้เทเลทับบี้
ก็จะมีอันหนึ่งที่ชอบมากที่เป็นแม่มดที่มีลูกแก้วลูกแก้วมันคืออะไรอ่ะ
แม่โอโดแม่มดน้อยโดเรมี
เอออันนั้นชอบมาก
อันนั้นสนุกแม่มดน้อยโดเรมี
อันนั้นดีมาก
รอเซตรอเซต
เซเลอร์มูนฉันไม่ดูอ่ะ
ซีรีส์ผมไม่ได้ดู
เออ
ดูคันโรดสวยมาก
เพราะว่าอยากเป็นกลับไปมาก
ผมดูแม่มดน้อย
ผมดูซามูไรแจ็ค
เอาซามูไรแจ็คก็ดู
สนุก
แต่ตอนเด็กๆพี่ไม่ได้ดูพวกนั้นเลย
เออบูดิง
ดูแต่ช่องเก้าการ์ตูน
อันปังแมนคืออะไรนะคุณจังเลยอ่ะ
ทำไมมันไม่รู้อ่ะอ๋อที่มันเป็นหน้าขนมปังมาถูกแดงๆป่ะ
รุ่นเก่ากว่าเรา
ดิสนีย์คลับนี่ดีกว่า ถ้าคุณทานดิสนีย์คลับแปลว่าคุณต้องทานอันนี้ อะไร art art นะ ที่เขามาทำศิลปะใหญ่ๆอ่ะ I am art หรอหรืออะไรนะ Art Attack ทันปะ Art Attack ใครทัน Art Attack บ้างไหมครับ ที่แบบรู้จักปะที่มันเป็นรายการที่มันชอบแบบสมมติเอาทรายมาแล้วมันก็วาดรูปหยักๆอะไรอย่างเงี้ยชื่อ Art Attack อะ
รู้จักแบบเอาที่เอาอะไรมากอง
ไม่ใช่ตัวเองนะ
Art Attack สนุก เกมซ่าท้ากึ่นก็ทัน
นี่ดูรายการอาร์ต อุ้ยน่ารัก
แปลกพี่เอ๋พูดนี้แปลกมาก แปลกมาก
เสียงวงแตกเลยนะ
ดีนะครับพี่เอ๋ที่ตรงนี้มีกล้องอยู่
เมื่อกี้เขาพยายามเดินผ่านหลังคุณ
เขาเดินเขาพูดว่าเอเอเลยนะเอเอแล้วแล้วแต่
แล้ว
มาเข้ากล้องหน่อยมาเข้ากล้องหน่อย
พี่แหลมพี่แหลม
เขาเดินวนสามรอบเลย
ไปไปแดงตึกแดงตึกแดง
3B119
เร็ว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 
เออมาดิ มาดิ
3B119
ก็มาดิครับ
ชั้น3ค่ะชั้น3
ไม่ซื้อล็อกนะ แต่เดี๋ยวขอซื้อตึกหน่อยละ
ใช่
ให้มันรู้จะบ้าง
นี่ซื้อนะคะ
จะทำหน้าทำตาอะไรเกรงใจ ดอกไม้บนหัวด้วย ขอหวานหวานๆหน่อย ติดละครพื้นบ้าน
ถ้าละครเนี่ยในยุคของเราที่สนุกมากจริงๆอ่ะก็คือ เบนจาคีตาความรัก
โอ้โหอันนี้ไม่ได้ดู
พี่เชียร์ที่คำพร พี่นามประพีพัฒน์ทาน
ไม่ทันเหรอ
เบนจาคีตาความ
ผมทันแต่ผมไม่ได้ดูตอนเด็กผมไม่ได้ดู
โฟ ภาคไต้หวันโอ้สนุกมากดื้อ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 ในหัวสับปะรด
เรามาไทย
ต้องดูภาคไทยด้วยตอนนั้นอ่ะจำได้เลยนะว่าวิดีโอ box set อ่ะ2,600 บาท
เขาทำกันดีเนาะ
ใช่
พี่จำได้
ในหัวสับปะรด
พี่ชอบดูฟงหวิน
คืออะไรอ่ะ
เป็นแบบกำลังภายในจอมยุทธของจีนฟงหวินขี่พายุทะลุฟ้า
นี่
ใช่
ใส่อิ๋ว
แซะอะไรนะที่เขาทำกับข้าว
คนมาแล้วแต่ว่าโม่
แดจังกึม
อ๋อแดจังโอ้โหนั้นดังมาก
แดจังกึมก็ทัน
ดังจัด
ปาวุ้นจิ้นก็ทัน
ทัน
อะไรนะ
แต่ถ้าเป็นละครผมชอบเรื่องนี้ <coughs> ที่ผมชอบเลยนะคือผมชอบเรื่องห้องหุ่น
จะเป็นยายจิ้ม
ห้องหุ่น
เรื่องอะไร
ทุกคนทุกคนเพลงห้องหุ่นเมื่อก่อนอะสมัยช่อง5คือร้องว่ายังไงนะ
ห้องหุ่นห้องห้าจริงเหรอ
ช่องเจ็ด
ห้องเจ็ดมันน่ากลัวมากตอนเด็กๆอะ
ช่องเจ็ดไม่ใช่เหรอ
ห้องหุ่น
กันตนา
ช่องเจ็ด
มันร้องไงนะครับห้องหุ่น
ตอนแรกอะ
มีอาถรรพ์
จำได้ว่าน่ากลัวมากอายุพวกเราอะเนาะส่วนทุกคนในนี้บอกว่าทันแค่ซีรีส์ลูกผู้ชายของผม ก็คือ7 ปีเท่านั้นแหละ
สวัสดีสิ
ไม่เก่าพอ
ใช่เนาะ
ห้องหุ่นน่ากลัวจริงใช่ ตอนเด็กๆคือแบบ ยังอยากกลับไปดูว่ามันน่ากลัวได้ยังไงอ่ะทันเสาห้าเสาห้าก็ใหม่เลย
ไม่มันมียุคเก่าด้วยนะ ยุคนานเลย
ไม่เกิดก็ไม่กำเนิดไง
แต่พี่ชอบดูเอ็นซี เคยดูอินทรีแดงปะ
กับอีนั่นน่ะ
ตอนยุคแบบปู่ไม่ใช่บัญชา
โอ้ยไม่ทัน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 
สนุกมาก
คุณยายวรนาถ
คะคะอะไรคะ
แล้วก็นี่
อังกอร์เอออังกอร์ก็หนุก
เรื่องดีสนุกจินนี่จ๋าที่มีแมวดำอ่ะ
อืม
ชื่ออะไรนะ
เพชรตาแมวจ้ะไม่ใช่
ไม่ใช่
อะไรดีอะไรดีสาวน้อยตะเกียงแก้ว
สาวน้อยตะเกียงแก้วสนุกมาก
หยุดมั่นเดี๋ยวนี้นะเพชรตาแมวมาจากไหน
สาวน้อยตะเกียงแก้วสนุกมาก
แค่บอกว่ามีแมวเพชรตาแมวมาเลยเหรอ
ชิคเก้นใช่ แมวน้อยชื่อชิคเก้นสนุกมาก
จะเรียกว่าแมวน้อยเลยแมวแก่แม่งอยู่ทุกภาคเลย
สนุกมากไอ้แก้ม
เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
เพชรตาแมวแย่มากเลย
อันนี้ที่พี่เจนบอกว่าครั้งแรกเห็นลติก่อน อันนี้เห็นลติหรือว่าทั้งคู่เลยจ๊ะ
ละติขาละติ
คุณหนูเจ้าขา
คุณหนูขา
พี่บอกว่าเราจะไม่มีวันทิ้งคุณหนูไปคนเดียวเราจะไปด้วยพี่เยี่ยมเลยว่ะ
คุณหนูยังไม่พร้อม
ปล่อยเขาไปดีกว่าอยากให้เขาตั้งใจมีสมาธิ
ไปค่ะ บอกลาทุกคนไปค่ะ หรือไม่ก็บอกให้พี่ทีรับช่วงต่อนะคะ คุณหนู
พิธีเราช่วงต่อก็จะเป็นรายการอินทวน
อ๋องั้นเราไปกันเถอะ
นั่งจ้องกับแฟนคลับ
เออ
อันนี้ก็เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยหมดแล้ว
โอเคจ้ะไปจ้า
ไปแล้วครับบ๊ายบายทุกคน เพราะว่า
พี่ชิงบอกเก็ตด้วยนะจ๊ะพี่ชิง
ฉันจะฟ้องกรมแรงงาน
อีกแล้วเหรอ
ไปเร่งรัดที่สุด
ฝาก 754 คนในนี้ไปบอกกรมแรงงานด้วยนะครับ ว่าผมทำงานเกินเวลา ดูสิเขาจะเอาตำรวจมาลงพวกเธอไหม
ไม่เธอเพิ่งมาตอน 15 นาฬิกา
โกหก
พี่แหลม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 
พี่แหลมเข้า
สวัสดีค่ะอันนี้เจ้าของตึกแดงนะคะ
ฉันเป็นเจ้าของล็อกล็อกเดียวเท่านั้น
ชื่อร้องอะไรอ่ะ
3B119
เออเจ้าของตึกแดงนะครับ ใครเคยไปตึกแดงของเจเจบ้างนี่
นี่ อุ้ยใส่ฟิลเตอร์ด้วย
สามีหมื่นล้าน
ไปเลยพี่
ไปเร็ว
ทางไหนจ๋า
จ้าท่าน้ำจ้าท่าน้ำ
ท่าน้ำซ้ายท่าน้ำขวาจ๊ะ
ตรง
เออเออ
เหมือนอ่ะ
เหมือนอะไรจ๊ะ พี่พร เลิกข่าวเนี่ย
สมมติลองนะครับ พี่เบียร์ผมลองกล้องได้ไหม
ผมพาทุกคน เฮ้ยเหมือนนี้เลยว่ะ
พื้นด้วยค่ะมองพื้น
และนี่คือ
คุณหนูมองพื้นด้วยค่ะ
คุณหนูอยากชัดลายไปด้วยไง เธอเอาหน้าเอาไฟมาส่องฉันสิเดี๋ยวฉันก็มืดไงเออโอ๊ยไม่เอาแสบตาแสบตา
ไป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 เดี๋ยวมันจะสะดุดล้มเจ้าค่ะ
เอออ้าวพี่อีคีค่าตัวแพงเหรอครับเนี่ย
ไม่มีค่ะ ดูแลด้วยใจจ้า
ปวดฉี่อะ
ระวังก้มหัว
หัวค่ะคุณหนู
ถ้า
หัว
ถ้าคุณหนูปวดฉี่ตอนนี้ก็คงไม่ใช่ใช่ไหม
แต่แพมเพิร์สเจ้าค่ะ
ใส่แพมเพิร์สเหรอ
มาแล้วค่ะ
มาแล้วครับ ใครเป็นเจ้าโจร
ในเฟรมกว้าง
นี่คือโฉมหน้าของคนที่ให้เราทำงานวันละ16 ชั่วโมงนะครับ ไม่ได้จะบอกแฟนผมนะ
เหมือนเมื่อกี้เหมือนเห็นกล้องพี่เตียแล้วนะจ๊ะ
นายสั่งมา
เออนายสั่งมา ไปแล้วนะทุกคนต้องไป ถ่าย
แป๊บ
ซีรีส์นะครับ
กล้องแป๊บนึง
ปิดยังไงวะ เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะ ไม่ค่อยมีเวลาว่างเลยอะ ปิดยังไงอะ ฟิลเตอร์ยังไง พวกอะไรของ innsarin เนี่ย นี่บรรยากาศพี่อีทเห็นไหม ไปตามตัวเรามาถึงจากเซ็นทรัลเวิลด์ไปตามตัวเราจากเซ็นทรัลเวิลด์มาสู่อยุธยานะครับ คนนี้เขาไปมาเองเลยนะครับ วันนี้ตี 4นะครับ
สนิทแล้วมา